สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ เย่ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันใน อี พี ที่เจ็ดนะคะ วันนี้ก็จะมาทำนะคะ ขอบบอร์ดนะคะจากดอกไม้จากกระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ ก็จะมีกระดาษแข็งนะคะ วันนี้ก็จะใช้กระดาษแข็งสีเหลืองนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดไม่ชอบสีเหลืองก็สามารถจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ กระดาษสีนะคะ จะใช้กระดาษสีชนิดบางนะคะ วันนี้ก็จะใช้สีชมพูและก็สีเขียวนะคะ ไม้บรรทัดค่ะ ดินสอค่ะ กรรไกรและก็คัตเตอร์นะคะ อันนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ถนัดตัดกระดาษกับกรรไกรก็ใช้กรรไกรนะคะ ถ้าไม่ถนัดตัดกับกรรไกรก็ใช้คัตเตอร์นะคะ เทปกาวสองหน้าค่ะ และชิ้นสุดท้ายก็คือดอกไม้นะคะ ที่ทำจากกระดาษทิชชู่นะคะ ซึ่งก็จะมีในช่อง YouTube นะคะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กนะคะ อยู่ใน อี พี ที่สี่ และก็ อี พี ที่ห้า นะคะสำหรับการทำดอกไม้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำกันนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ลำดับแรกเราก็จะมาทำขอบทำฐานนะคะ ฐานของขอบบอร์ดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะใช้กระดาษแข็งสีเหลืองนะคะ ซึ่งก็จะใช้นะคะฐานบอร์ดประมาณสามชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่งและก็ชิ้นที่สองก็คือจะใช้ กระดาษนะคะกว้างประมาณหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็ยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็กว้างหนึ่งเซนติเมตรครึ่ง แล้วก็ยาวนะคะสิบเซนติเมตรนะคะ ทีนี้เราก็มา ทำกันเลยนะคะ โดยใช้ดินสอนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ดินสอในการขีดแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ดินสอกับไม้บรรทัดวัดนะคะ ฉีดเดมนะคะหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่ง ชเวบเส้นที่สองชเวบนะคะ หนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ ความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ความกว้างเส้นละหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะ ชเวบชเวบนะเสร็จแล้วก็ขีดนะ ใช้ดินสอขีดเป็นเส้นเลยค่ะสองเส้น ขีดเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วค่ะ ไปก็เป็นเส้นที่สองนะคะ ไปก็วัดเส้นที่สามเลยนะคะ อ่าเส้นที่สามก็กว้างหนึ่งเซนติเมตรครึ่งเหมือนกันนะคะแต่ความยาวก็ประมาณสิบเซนติเมตรนะคะ สิบเซนติเมตรได้แล้วค่ะ สิบเซนติเมตรค่ะ สิบเซนติเมตรนะคะแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดให้ขาดเลยจับจับจับนะคะ เลยตัดเลยนะคะใช้กรรไกรตัดเลย ทำฐานบอร์ดกันก่อนนะคะฐานขอบบอร์ด เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองค่ะกว้างหนึ่งเซนติเมตรครึ่งยาวสามสิบเซนติเมตรนะคะ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สองค่ะตัดเส้นที่สามเลยค่ะ เส้นที่สามนะคะ ตัดเส้นที่สามค่ะ ตัดสามเส้นนะคะ ก็จะประมาณสามเส้นแล้วก็ทาติดกาวนะคะเทปกาวนะคะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองและเส้นที่สามนะคะ เส้นที่หนึ่งก็กว้างนะคะความกว้างก็คือหนึ่งเซนติเมตรครึ่งยาวนะคะสามสิบเซนติเมตรนะคะเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สอง ส่วนเส้นที่สามก็จะกว้างหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะและก็ยาวสิบเซนติเมตรนะคะ นี่ก็คือฐานของขอบบอร์ดนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาประกอบฐานกันนะคะ โดยนะคะใช้ นะคะ ขอบบอร์ดอันที่หนึ่งนะคะมาประกบกับขอบบอร์ดอันที่สองนะคะ อันที่หนึ่งค่ะและก็อันที่สองนะคะมาประกบกันช่วย ประกบกันนะคะ ประกบกันเรียบร้อยแล้วเมื่อประกบกันเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเอาชิ้นที่สามมาประกบกันนะคะมาประกบกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมหรือยังแกะกาวสองหน้าออกก่อนนะคะเทปกาวออกก่อน แกะก่อน ให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ เป็นสามเหลี่ยมค่ะ อ่าเป็นสามเหลี่ยมก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นฐานบอร์ดของวันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเอานะคะ ดอกไม้เมื่อกี้ที่ทำไปนะคะจะเอามาติดนะคะ ดอกไม้นะคะ โดยนะคะ จะใช้ดอกไม้ทั้งหมดสามดอกนะคะ แล้วก็ใบไม้ทั้งหมดนะคะ ก็สิบสองใบนะคะ ซึ่งในแต่ละดอกก็จะใช้ใบไม้เป็นฐานนะคะสี่ใบนะคะ เราก็แกะนะคะ เทปกาวออกนะคะ ที่เป็นสีขาวๆของเทปกาวออกนะคะ ดอกไม้หนึ่งดอกนะคะ ใบไม้ก็สี่ใบนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม และก็ใบที่สี่นะคะ ใบที่สี่มีสี่ใบ หนึ่งดอกนะคะ หนึ่งดอกสี่ใบนะคะ ทีนี้วิธีการทำฐานก็คือเอาใบไม้มาติดนะคะ เอามาติดกันให้เป็น รูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ปึ๊บนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะคะ ต่อไปใบที่สามค่ะ ใกล้จะเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ใบที่สามและแล้วก็ใบที่สี่นะคะ ใบที่สี่ปุ๊บ นะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มองทางไหนก็เป็นสี่เหลี่ยมนะ เสร็จแล้วก็ เอาดอกไม้ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ มาติดไว้กึ่งกลางนะคะ ไว้กึ่งกลางเลยนะคะ ติดไว้กึ่งกลางชแวบ กึ่งกลางนะคะ เฉดแดมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สามนะคะ สามดอก หนึ่งดอก สองดอกนะคะ แล้วก็ สามดอกนะคะ ต่อไปเราก็จะเอามาติดที่ฐานกันนะคะ ที่ฐานของ ขอบบอร์ดที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ติดที่ฐานเลย เดี๋ยว ขอใช้ เทปกาวก่อนนะคะ ติดเชเวบติดลงไปเลย เชเวบ แกะออกแล้วนะคะ เราก็ติดให้เข้ากึ่งกลางนะคะ ของฐานบอร์ดที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ติดให้เข้ากึ่งกลางเลย เข้ากึ่งกลางนะคะ ชวบชวบชวบเจแดมก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือดอกที่หนึ่งนะคะ ต่อไปดอกที่สองก็จะติด ตรงนี้นะคะ ไปติดดอกที่สองนะคะ ดอกที่สอง ติดให้เข้ากึ่งกลางนะคะ แกะกาวสองหน้าหรือเทปกาวออกก่อนนะคะ เจแดม ค่ะ นี่ก็คือเป็นดอกที่สองนะคะ ต่อไปติดดอกที่สามเลยค่ะ สามดอกที่สาม แกะแกะแกะกาว ติดดอกที่สามนะคะ ดอกที่สามจ้า เต็ม ค่ะ สามดอกนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดเกสรดอกไม้กันนะคะ เมื่อกี้กระดาษกระดาษ สีชมพูเมื่อกี้นะคะ ก็จะพามาทำเกสรกันนะคะ ซึ่งคุณแม่เล็กก็จะทำเกสรประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ไม่ชอบแบบนี้ก็สามารถที่จะทำเกสรแบบอื่นก็ได้นะคะ ติดเกสรสักหน่อย เฉแวมเฉแวม อ่าไปอันที่หนึ่งนะคะ เกสรนะคะ ไปติด ที่สองค่ะ ที่สองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นขอบบอร์ดนะคะ ที่ทำง่ายๆนะคะ สไตล์ครูเล็กนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็ฝากนะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะ ก็จะได้ขอบบอร์ดแบบนี้นะคะ ไปติดที่โรงเรียนนะคะ หรือไปติดที่สำนักงานนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เฉดมเฉดม ประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ สบายสบายสไตล์ครูเล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ